ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ก็ผมได้ไปเตรียมในส่วนของส่วนตกแต่งเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะก็ จะมีในส่วนของโคมไฟนะครับ ไฟพวกนี้ทุกท่านก็จะได้ไปด้วยนะครับมีอยู่ในโคมไฟนี้เนาะ ก็เอาโคมไฟมาใส่ภายนอกนะครับ ผมก็จะมีแท็กเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นโคมไฟภายนอกนะครับ แล้วก็ห้องทำงานเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทีละอันเลยนะครับน่าจะหนักพอสมควร ก็ห้องทำงานนะครับ ก็เป็นพวกโต๊ะนะครับก็มาจากในส่วนมากในนี้นะฮะผมเอาโต๊ะมาจากชุดนี้นะครับ เตียงนะครับเป็นชุดนี้ ตู้เสื้อผ้าเป็นชุดนี้เนาะ ตัวตู้ตกแต่งก็เป็นชุดนี้นะครับ กรอบรูปนะครับ เกือบทั้งหมดเอามาจากในนี้นะครับ มีแค่บางชิ้นที่ ไปช้อปปิ้งจากข้างนอกมาก็ไปเอาจากมาจาก SketchUp Scene บ้างนะครับจากไฟล์ ตัวโคมไฟอะไรเงี้ยนะครับ ก็มารวมๆกันก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทุกห้องเนาะ จะค่อนข้างหนักเลยทีเดียวจะเปิดทุก ทุกแท็กเลยนะครับ เปิดทุกแท็กเลย แผ่นหลังคาครอบสันนะครับเปิดหมดเลย กระจก ผมจะ ทำแท็กค่อนข้างละเอียดนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกท่านจะสังเกตได้ว่า งานเราจะโคตรหน่วงเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อ detail ที่สวยงามนะครับผม เเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเตรียมโมเดลนี้นะครับเตรียมเข้าไปส่งที่จะเอาไป render ต่อเนาะผมขออนุญาตลบพวกนี้นะครับเพราะว่า เราจะเตรียมโมเดลเข้าไป render แล้วนะครับ หนักมากนะครับ โมเดลที่จะส่งเข้าไป render ได้นะครับต้องเป็น SketchUp เวอร์ชันสองพันยี่สิบ เท่านั้นนะครับเพราะว่า ตัว Lumiere เดี๋ยวอันเนี้ยผมจะเอาไปเตรียมสำหรับงานที่จะเอาไป Import เข้า Lumiere เนาะ ตัว Lumiere เนี่ยมัน support ถึงแค่ เวอร์ชันสิบ เออไม่ใช่ ไอ้ Lumiere เวอร์ชันสิบเนี่ยมัน support ถึงแค่ SketchUp สองพันยี่สิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ save save as นะครับลงไปก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะไปลองเวิร์กช็อปเล็กๆนิดนึงนะครับ Export ออกไปครับเป็น ทู ดี Graphic เนาะ เอามาที่ คอร์สเรียนของเราก็ได้นะครับ ประมาณ export ไปเลย เดี๋ยวผมจะไปลองใส่ใน เอ ไอ generate นะครับ ลองดูว่า fill ที่เขา generate มาให้เนี่ยจะจะมี detail ไหมนะครับ โอเค ก็ไปที่ไฟล์นะครับ save as เนาะ save as แล้วก็ตั้งชื่อเป็น เอ็ม ดี ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ขีด สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ลดเวอร์ชันลงนะครับ กด save นะครับ งานตัวนี้ผมจะทำเป็นในงาน fill ของบ้านโครงการเนาะ คือจะมีสองหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทำ landscape ให้ดูด้วยนะครับ ให้มัน ครบเลยนะ ทั้งตัวภายนอกภายใน landscape นะครับ จะได้ครอบคลุมทุกๆทุกๆด้านเนาะ โอเค แต่ถ้าเราจะไปทำงานภายนอกไอตัวเขาเรียกว่าอะไร งานบ้านโครงการนะครับ ไฟล์หนักๆแบบนี้เอาหย่อนลงไปสัก สองสาม หลังเนี่ยมันจะไม่ไหวเนาะ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ไล่ลบอันที่ ใน ในโปรแกรมตัว render มีให้นะครับ อย่างพวกรถเนี่ยมันมีให้ ผมก็จะลบออกไปเลยนะครับ เพื่อลดความหนักของ โมเดลเนาะ ไปที่แท็กของหลังคาก่อนนะครับ เอาทีละทีละอันเลยนะครับ เอาจากข้างบนมา เอา ปิดหลังคาปัญญาโอ้โหปิดหมดเลย ผมจะเอาแผ่นหลังคาออกนะครับเดี๋ยวผมไล่ปิดพวกนี้ก่อนนะครับ หลังคาเดี๋ยวค่อยนี่เนาะเดี๋ยวผมคลิกเข้ามานะครับ คลิกขวาคลุมนะครับ แล้วก็กดชิป ยกเลิกการ select ของตัวครอบสัน ครอบสันยังเอาไปนะครับ แต่แผ่นไม่เอาละนะฮะ ตัวหลังคาจะเหลือประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็แผ่นหลังคาไม่มีแล้วก็ delete tag เลยนะครับ เอาไปไว้ใน หลังคาปัญญานะครับ หลังคาปัญญา เผื่อมีแท็กอะไรที่มันหลุดไปนะครับ ก็ ปิดแท็กหลังคาเลยนะครับ เข้ามาดูชั้นสองนะครับ มีห้องนอน แล้วพวกเตียงพวกนี้ลบไปเลยนะครับ นะฮะเป็นเตียงที่อยู่ใน ที่ผม แจกไปนั่นนะครับ เตียงตู้นะครับ ลบไปเลย เดี๋ยวเราจะไปใช้ Object ในส่วนของที่โปรแกรมมีให้นะครับ เอามาตกแต่งเนาะ เราจะได้เห็นความแตกต่างด้วยว่า มันมันมีความมันมี detail แตกต่างกันประมาณไหนนะครับ โอ้ เมื่อกี้ผมพลาดนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเปิดไฟล์ตัว สองพัน ยี่สิบ แล้วก็ไปลบไอ้ตัวสองชิ้นเมื่อกี้ด้วยนะครับ ก็เปิดในส่วนของ ห้องทำงานนะครับ โมเดลชิ้นนี้ลบทิ้งเลยนะครับ โอ้โห มีหลายชิ้นซะด้วย เดี๋ยวผมต้องไปในส่วนของตัว สองพันยี่สิบ อีกรอบหนึ่ง ไปไล่ลบนะครับ แล้วก็ save as ใหม่ ห้องทำงาน ห้องนอน หลังคา ห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขกในจริงๆ ทุกท่านจะเหลือไว้สักห้องก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเยอะเนาะ ตัวห้องรับแขกผมจะขอคงไว้แล้วกันนะครับ ให้ มันมี detail บ้างเนาะ โอเค แล้วก็ไล่เปิดหลังคานะครับ เปิดชั้นสอง ก็ยังแอบหนักนะครับ แต่ก็จะเบากว่าไอตัวไฟล์ที่ มีพวก detail รถพวกนั้นเนาะ เหมือนเดิมครับ ไปที่ไฟล์นะครับ Save As นะครับ ตั้งชื่อเป็น Dummy ก็ได้นะครับ Dummy ศูนย์หนึ่ง สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ นะครับ เปลี่ยนเวอร์ชันเป็น สองพันยี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วกด Save นะครับ เราก็จะได้ไฟล์มาสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งที่เป็น โมเดลตัวที่มีความละเอียดสูง ก็คือมี detail ข้างในนะครับ หนึ่งไฟล์ กับอีกไฟล์หนึ่งที่ เป็น dummy ประมาณนี้นะครับ หรือจริงๆอ่ะ ไอ้พวกข้างในเนี่ยที่ทุกท่านไม่ได้จะเอานำเสนอใช้เป็น object ก็ได้นะครับ ก็คือสมมติเราจะนำเสนอ scene หลักๆ คือ scene ตัวกลางห้องนี้เนาะ ไอ้พวกนี้เราก็ใช้ object ของตัวโปรแกรมที่เขามีให้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ให้ให้เห็นความแตกต่างนะว่าแต่ละอย่างมัน มันมี detail ที่แตกต่างกันประมาณไหนนะครับ โอเค ก่อนจะไปอีกตัวหนึ่งไปแก้ไขตัวเดิมนะครับ ผมขอ สร้าง tag ขึ้นมาอันนึงนะครับ เป็น dummy dummy ตัวเนี้ยจะเอาไป เรียกว่า เป็น mock up นะครับ ปิดชั้นสองไปเลย ชั้นสองกับหลังคาปิดไปเลยนะครับ ส่วนตกแต่งพวกนี้ไม่ได้ใช้นะครับ คลิกนะครับ จะเอาไว้ใช้เป็นตัว mock up ว่า แนวของ โมเดลเราอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เวลาเราสร้างในส่วนของ landscape เนี่ย เราจะได้รู้ว่า กรอบของตัวบ้านเราเป็นประมาณไหนเนาะ โอเค push pull มาสักสิบเซนนะครับ จุดหนึ่ง ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ ดูด Material สักอันนึงมาเทนะครับ กด B bucket นะครับ ดูด Material มา เทนะครับ แล้วก็ make group นะครับ เสร็จแล้วเปิดไฟล์เปล่าๆขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของตัว Landscape กันเนาะ ไฟล์ Simple Meter นะครับ เราจะใช้หน่วยเมตรในการทำงานเนาะ เสร็จแล้ว Ctrl V นะครับ เราก็จะได้ดัมมี่ของตัวบ้านมาเนาะ Ctrl V ไม่มาแสดงว่ายังไม่ได้ก๊อป เอาใหม่นะฮะ Ctrl C นะครับ มาที่ไฟล์นี้ Ctrl V นะฮะ โอเค อ้าวทำไมเป็นตัวนี้ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะติดแท็ก layer พื้นชั้นหนึ่งมาด้วยนะฮะ delete tag ไปเลย อันนี้เป็นแนวของที่จอดรถเรานะครับ กด L line มา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ ไม่น่าใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวไปวัดมาก็ได้ครับ วัดแนวของที่จอดรถออกมานิดนึงนะครับ เพราะว่า เราจะต้องทำถนน ต่อออกมาเนาะ ตัวนี้กว้างอยู่ เก้า เมตรนะครับ ไปที่ดัมมี่นะครับ กด eraser ลบไปก่อนนะครับ กด L line นะครับ คลิก เก้า enter นะครับ เราจะได้รู้ว่าไอตัว ระยะของ หน้าเปิดของที่จอดรถเราอยู่ประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้ โอเคสำหรับตัวดัมมี่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเซฟกันเลยนะครับ ไปที่ตัวนี้แล้วก็ตั้งชื่อว่า landscape เราจะใช้ สาม ไฟล์ในการ import นะครับ เราจะ import landscape เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย import ในส่วนของบ้าน เข้าไปอีกทีละหลังนะครับ เดี๋ยวตอนที่เราจะไป render เนี่ย เราค่อยค่อยค่อยดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปแก้ อันนี้ผมจะกด no นะครับ เพราะว่าเรา save dummy ไว้แล้วเนาะ ถ้าเรากด save เนี่ยมันจะ save ทับไปนะครับ ผมกด no นะครับ เพราะเมื่อกี้มันเพิ่มมาแค่ไอตัว dummy พื้นที่เราทำเพิ่มขึ้นมานะครับ กลับไปที่ เอ็ม ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สองพันยี่สิบ เนาะ dummy ศูนย์ หนึ่ง สองพันยี่สิบ ครับ ก็ไปลบไอตัว ที่มัน เกินมาจากโมเดลพวกนี้นะฮะ เพราะไม่งั้นตอนเรา import เข้าไปเนี่ยมันจะติดเข้าไปด้วยเนาะ คลิกลบนะครับ recheck ว่าไม่มีอะไรหลุดนะครับ กด Shift Z เนาะ recheck ดูหน่อย อ้าว ทั้งสองไฟล์เลยนะครับ ผมต้องแก้ เดี๋ยวอีกไฟล์หนึ่งผมไม่ไม่ไม่ทำให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำซ้อนเนาะ เดี๋ยวผมจะไป save as อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ไปไฟล์นะครับ Save as นะครับ ก็คลิกที่ตัวนี้นะครับ เอ็ม ดี ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเป็น สองพันยี่สิบ นะครับ Save นะครับ กด yes นะครับ Save ทับไปเลยโอเคครับสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวผมขอตัดเบรกเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกท่านครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาเตรียมในส่วนของ Landscape กันเนาะแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรไม่แน่ใจว่า Landscape จะสักหนึ่งหรือสอง อี พี เนาะ อ่า อี พี ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการ Render แล้วนะครับ โอเคครับทุกท่านครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอตัดจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ